สวัสดีค่ะ วันนี้เอาแห๋มแล้วของเรานะคะจะมา react เบื้องหลังนะคะกับอะไรนะ ฟินหลังเลน นะคะ เอ่อ
มีคนเรียกร้อง
<laughs> แค่หนึ่งคนเราก็ทำให้แล้ว
เออ
<laughs> ไม่ต้องให้หลายคน
ใช่แค่หนึ่งคนเรียกร้องแล้วก็ทำให้แล้ว
เยอะอย่าว่าแต่หลายคน ถ้าเกิดว่ามีใครเรียกร้องอะไรบอกได้เลยนะคะ
เออ
หรือว่ามีใครชื่นชอบทรินิตี้เหมือนเอิงนะคะ
อืม
บอกได้นะคะ
ขายหนึ่ง
ขายแล้วหนึ่ง
เพราะว่าเราอยากทำทรินิตี้มากๆเลยนะคะ
เออ
ด้วยความที่เราชอบเป็นการส่วนตัว
โอเคเรียกร้องกันมาได้เลย
โอเค
ขอมีแค่หนึ่งคอมเมนต์เท่านั้นนะคะ ที่บอกว่ามีทรินิตี้เออ
นั่น
WILAWAN ก็จัดไปนะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเราไปดูอะไรนะ ฟินหลังเลนกันนะคะ ใน อี พี ที่หนึ่งก่อนนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างว่าเบื้องหลังของเขาเนาะว่ามันจะเป็นยังไงโอ้โหเธอ
ทำ
น้ำตามา ซึ้งใช่ไหม
ใจเย็นนะ
ซื้อ หาวละหนึ่งอีดอก
ยัง มันน่าจะสนุกแหละ
จริงเหรอ
อืมมันน่าจะสนุก
มันคือตัวตนของเขานะเบื้องหลัง
อันนี้คือเบื้องหลังคือตัวตน พระเอกคือจาเดี๋ยวเดี๋ยวต้องขายแท็กก่อนนะเพราะว่าแท็กเป็นคนที่ไม่ค่อยรู้อะไรก่อน
เออจริงแล้วก็ไม่ดูอะไรเลย
เออ ใช่ แท็กคือคนที่พวกเรา
ไม่ตามไงไม่ตามข้างนอก
ใช่ เป็นคนที่พวกเรานะให้มาอยู่สายวายด้วยกับเรา
เรียกกูมาตาม
เออ
แต่ก่อนไม่เราต้องบอกว่าเราขายได้นะ ถ้าเกิดว่าใครอะชอบใครนะเราสามารถพูดเขาเรียกว่าอะไรนะ พูดทุกวันนะคะ
เออ
เออ
พูดทุกวัน
พูดทุกวันกรอกหูทุกวันนะคะ
พูดกรอกหูทุกวัน เอาจนกว่าจะชอบ
จริง ขนาดทุกวันนี้เธอรู้จักแจ็คกี้ไหม
รู้จักค่ะ
เออ มีใครไม่รู้จักแจ็คกี้โรงเรียนนี้
โอเค
ไปไล่บอกไปหมด
เราไปไล่บอกทุกคน
ใช่บอกผลิตภัณฑ์บอก
ซื้อทุกอย่าง
ซื้อขายเออ
ซื้อขายทุกอย่างนะคะ
จริง รู้คือรู้จักทั้งวงแล้วนะตอนนี้ไอเออพูดก่อน
แต่แกเริ่มเริ่มเริ่มรู้จักที่เป็นสายวายเนี่ย ก็คือแกเริ่มรู้จักที่เอ่ออะไรนะ
นี่
ไบวิน
ไบวีนใช่ที่แบบเป็นคู่จิ้นคู่แรกเลยที่แจ็ครู้จัก
เออไบวิน แล้วก็มานะนะ
เออ
แล้วก็มาเก้าอัพ
เก้าอัพ
เก้าอัพนี่คือลงทุนอยู่
เก้าอัพนี่คือเราดูเยอะมากตั้งแต่ต้นจนจบแล้วก็ซื้อของ
อืม
เออ
ซื้อของอะไรก็ไม่รู้
อันนี้เรื่องจริง เรื่องจริง
เก้าอัพนี่คือเราซื้อเยอะมากบอกเลย
ลงทุน
ลงทุนสุดๆ
เออ
ไปเราไปดูกันเบื้องหลังกันตอนเลย
ไปกัน
สี่นาทีสี่นาทีกว่า เฮ้ยทำไมมันเบาจัง
เรา
มันใช่เหรอ
ไม่ได้ยินเลยนะ
อืมไม่ได้ยินเลยอ่ะ
เออ ไอเออบอกว่าชิวๆกูนั่งโคตะไวไว้ก่อน
ตืดตืด นี่สุดของลำโพงมึงแล้วเหรอ
ใช่ ลำโพงพี่วิทย์อ่ะ
เป็นแฟนกันแล้วต้องทำยังไงต่อ อุ้ย ตกใจกูตกใจอะไรก่อน
เอองงเลย
เอาเล่นกันละนี่ อ่ะ
รอยยิ้มพิมพ์ใจ
ต้องตีเนาะเขิน
นอกจอก็น่ารักอย่างนี้เหรอ
ยังก็น่าแหละเขาบอกเลย
อ๋อ
ขอหลายๆเทค
เอ้ย
อุ้ยจริงอ่ะ
ปากเมื่อกี้คืออะไร จุกจริงเหรอ
สวัสดีครับ อันนี้ก็เป็นซีนแรกของเรานะครับหนึ่งครับหนึ่งเลยครับ
เออเฟิร์สน่ารักหาวอยู่
อืม ไม่ไหวแล้ว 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 ซีนอะไรไม่รู้แต่ดูที่ลูกบาศก์
อ่า
เป็นไงบ้างซีนนี้ทั้งแสงทั้งเอฟเฟกต์อะไรมาพร้อมทั้งหมดเลย ก็
โดนลมควันไปหนึ่งดอก
ใช่ ไม่ว่าจะเป็นเอฟเฟกต์ทั้งไฟทั้งแบบการจัดไฟอะไรเงี้ยผมว่ามันอลังการแล้วมันสวยมากเลย ก็อยากให้ทุกคนติดตามจริงครับ เจอกันในวันเปิด อี พี แรกนะครับ
เอ้ย
เปิดตัวแฟนได้
น่ารักเนาะ
อืม
อย่าบอกนะว่านี่มึงทำเองเหรอ คือแบบทำให้เลย มา
ใจเย็นกูที่ข้างนอก
ไส้กรอกมันน้อยไปเหรอ
มีทุกครั้ง
ทำไม
เพลงก็ได้
ไส้กรอกมันน้อยไปอ่ะ
หยอกกันตลอดเลยคืออะไรเนี่ย
แอบหอมกัน
เฟิร์สน่ารักเนาะ
อืม
โอ
โอ้อย่างเท่
้
โอ้ไม่ใช่
นึกว่าขับเอง
ไม่รถเท่
เฟี้ยว
เปรียว
นี่ ตอนนี้มีเราทำ mission ในชีวิตอะของเฟียสอะได้หนึ่ง mission แล้วคือการนั่งพอร์ชเหลืออีก mission ต่อไปก็คือ Lamborghini
แลมโบกินีเหรอ
ไปหาแฟนใหม่ก่อนแฟนเก่าขับพอร์ชอะ
เอ้ย
เฮ้ย
ไม่ก็ เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้เลโอไปซื้อแลมโบก่อน
เดี๋ยวให้เร็วไปซื้ออ่า
อ่า
อ๋อโอเค
เก็บแล้วหนึ่ง
รวยผัวรวยผัวรวย
เฮ้ย
เดี๋ยว ใช้กันยังไงดี <laughs> ดูดิ
ดูรอยยิ้มของไอจาน่ารักอ่ะ
แต่นั่งแลมโบ
อีน้องเฟิร์สนี่ยิ่งน่ารัก
นี่ถ้าแฟนถ้าเลโอไม่ซื้อแลมโบมาให้นี่คือ
จริง ฉากมันน่ารักดีไม่เหมือนไม่เหมือนตอนในอันนั้นเลยอะ
เปลี่ยนแฟนแล้วนะหรือว่า
ไม่เหมือนในซีรีส์เนาะ
เออในซีรีส์อะ
บ้านเฟียสมีแลมโบอยู่ในนั้นนะ
ดูดิ
ดูดีเนาะ
เดี๋ยวไว้เดี๋ยวเดี๋ยวเฟียสไปรีวิวให้ดู
เนาะ เขาพูด
คือแบบรวยมาก
อ๋อ
โอ้โห
อ้าว
ไม่ชอบ
โอเค
น่ารักอะ
เออ
ไอเฟียสตื่นได้แล้ว
อืม
เขินนะเนี่ย
จริงดูแล้วดิ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ อ๋อ เอาแบบปกติก่อน
ปกติ
ปกติปกติ
เอ้ย
มันเสี่ยวอะเนาะ
โอ้ เออ
เอ๊ะ
อะไรเล่นอะไรเนี่ยมันได้เหรอเพื่อนกันทำไมเล่นกันแบบนี้
เออ
เสี่ยว
เดี๋ยวจาเหรอ นี่จา
จาทำไมไม่เหมือนในซีรีส์
จากับเลโอ ทำไมเหมือนกัน
เดี๋ยวก่อนนะ
มาดไปไหนวะ
เออ กูลืมตัวตนนั้นไปแล้วหนึ่งกูอ้าปากค้างเลยเนี่ย
วิฉากนี้
เฮ้ย
เอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคืออะไร
เราถ่ายรูปคู่หน่อยฮะ
เอ้ย
เฮ้ย
น่ารัก
มันพอดีเนาะ
อืมความสูงของเขาอ่ะเนาะมันได้เนาะ
เออ
ตัวเล็กตัวน้อยอุ้ย
โอ้ อันนี้
ขี้เล่นน่ะ
น่ารักอ่ะเออ
อืม เห็นไหม
คือพี่แฟนต้องได้ ไม่ยอมบอก
เฟิร์สน่ารักเนาะกูชอบเฟิร์สอ่ะ
เออกูก็ชอบ
เอ้า
โอ้ย
อุ้ย เดี๋ยวหน้าหน้านี้ หน้าเหมือนไม่ตกใจ อุ้ย moment
เฮ้ยโห เนี่ย
ยิ้มน่ารักเนาะจ้ะ
เออ เนาะข้างนอกก็น่ารัก
คือไม่ได้หล่อเก๊กหล่อ cool ๆอ่ะ
เออ
จริงๆเออจริงๆเนี่ยเป็นคนที่ชอบดูเบื้องหลังมากๆเลยนะ เพราะว่ามันเห็นแบบเขาเรียกว่าอะไรเห็นแบบตัวตนของ
ตัวตน
ตัวไง
เขา
ใช่
เออเวลาเขาพูดแบบเบื้องหลังเนี่ยเรามาเก็บเก็บ
เออ
detail ไงพี่บอก
จริง ฟินกับเบื้องหน้า
จูใช่
เออ
จูบกี่ครั้ง
แต่มันน่ารักจริงเออ
กอดกี่ครั้งเออมันน่ารักนะ
กูชอบเฟียสไปแล้วเลยตอนเนี้ย
มี Google อ่ะฟินหลังเลน อี พี ที่สองจ้า จริงๆมันสั้นไปเนาะมันน่าจะมีสักสิบนาที
จริงเบื้องหลังชอบสั้น
สั้นเกิน
หรือปัญหาคือเรื่องบนเตียงอ๋อ
อืม โอเค เต้นละหนึ่ง
ขี้เล่นอ่ะน่ารักอ่ะ น่า เออ
เดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันว่าข้างในมันคืออะไร
เออ
โอ
ตอนถ่ายเขินวะวะ
โอ้ย
้
ตอนถ่ายเขินวะวะ
น้องอ่ะ
ชอบเลยอ่ะชอบเฟิร์สน่ารักนางน่ารักนะ
เนาะ เออ
เออ
เฮ้ยแล้วฉากนี้ต้องหลุดอ่ะ
มันอดมาได้เนาะเออ
เวลาเราก็ขำนะ
เออ
อะไร
เหมือนกูเปิดมาอย่างนี้กูก็เขินแล้วน้อยอยู่
เอ อเขินจริง
เออ
ทีหลังก็บอกเราดีๆก็ได้นะ
เออ
เออ
นางตัวดี
เมื่อกี้บอกอยู่ได้ใช่
ผมเห็นคุณกดเปิดกดปิดได้เซียนจังเลยอะ
เออ
ผมว่าเสียงอะไร
กูเล่นมาห้าหกเทคแล้ว
อ๋อ
ผิดยังไงไม่แต่ตอนแรกจะปิดไม่ได้อยู่แล้วไง
นางตัวดีกูชอบนางตัว
เหรอ
ใช่
แต่ตอนนั้นผมไปห้องคุณผมเห็นอะไรคล้ายๆนี่อยู่นะ
เฮ้ย ห้องไหนวะเฮ้ย
เอ้ย ไปเมื่อไหร่น่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคืออะไร
เออ
เออ
ไปหากันเมื่อไหร่
เดี๋ยววันหลังเราไปเราไป vlog กันที่ห้องเฟียสกันเอ้ยห้องเฟิร์สกันดีกว่า
แม่เห็นไหมหลุดแล้วหลุดแล้ว
เออ
ใจเย็นนะ
หนึ่ง
เออ
ชีวิตจริงแล้วหนึ่ง
น่ารักอ่ะจาก็น่ารักนะ
เจ้าจ้าน่ารักเดี๋ยวตัวแสบกลับมา
เออ
เขาเข้ากันจังเลยพี่น่ารักเขาเอามาเป็นคู่กันเออมันเป็นเรื่องจริง
โอเค อันนี้เหมือนตัวจริง
เคมีเนาะเคมี
อันนี้โอเคเลยนอกจอเป็นยังไงในจอ
เหมือนตัวจริง
โอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยวหลายครั้งอะโอ้โห เข่าอ่อนอะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย ขำ
อย่างวะ เฮ้ยเขาเต้นเก่งนะแกแกไปดูยัง น้องอะไรน้องสมาร์ท สมาร์ท
นีออน ข้างนอกแกก็เป็นแบบนี้ใช่ไหมเนี่ยไม่น่าละ character ดูสิ
เดี๋ยวมาดูพี่พบกันนะ
สมาร์ท
เออ
เฮ้ยพี่ภพชื่ออะไรวะพี่เจมส์ชื่อเจมส์พี่ภพชื่อเจมส์
อ๋อ
กูว่าสองคนเนี้ยเออในซีรีส์กับน้องจอ น่ะดูดิ
เหมือนอะ
มันไม่อยู่นิ่งเลยเออน่ะ
เหมือนเนาะเหมือนอยู่นะ
เหมือนเลยแหละ
เดี๋ยวปัญหาคือแก๊งเพื่อนเพื่อนตัวร้าย
ไม่อยากเห็นเฮีย
โอ้ยเฮีย
เผื่อพรีเซนเตอร์จะเข้า
อุ้ยจ้าเสยผมข้างหลังอีก
เออ
มองทะลุอะ
ดู
ดาวกระจายจริง
เฮ้ย
เฮ้ย
อันนี้คือใคร
ไม่ใช่
ยังยัง
เซ้งเซ้ง
ไง
เฮีย
โอ้ย
โอ้ย
พร้อมกันเลย น่ารักอะน้อยเนาะอะไรวะ
เอา เฮียน้อยอ่ะ
มันทำไมแป๊บเดียวอ่ะจริงฉันอยากดู
มันน้อยไป
ยาวๆ
มันน้อยไปนะ
เออ
เฮียเพิ่งโผล่มาดิเอง
เนาะ เฮียยังไม่ได้ทานอะไรเลยนะเมื่อกี้ไอ้เลย แกบอกให้เฮียมาอีกทีได้ไหม
เนี่ย อี พี นี้เฮียมาละ
อ๋อโอเค
ตอนหัวใจที่สั่นไหว ของเล่นที่สั่นไหวอ๋อ
ดีสั่นไหว
อ๋อ
อ๋อ
รู้เลย มัน
มันสั่นไม่หยุด
แล้วพี่คิดดูต้องแฟนเราเปิดเข้ามาเจอเรากำลังจะเล่นอะไรอยู่นะ
เซียมซีเออ
อะไรก็อยู่
เออ เขินว่ะ
เขินอะไรพี่อย่างนี้เขินแทน
เออ
แล้วก็คอมเออ
ไอ้แจ๋
โดนแน่
โดนแน่
จ่ามันชอบแกล้งอะ
เออ
โอ้โห
โอ้โหยังไม่ได้ทานอะไรโอ้โห
เดี๋ยวนะ
พร้อมเลยโอ้
ดูปากหรือยัง
จุ๊บจุ๊บ พร้อมไหมพร้อม
เออโอ้โหดูจ้าดูจ้า
มือไปแล้ว
จ้า
ใจเย็นนะ
จ่าที่มือไวเนาะ
เอ๊ะแค่นี้
เออ
อันนี้คือเซ็ง ใช้เออเซ็ง
เฮียหายไปไหนอ่ะ
เฮียใช้ดูไหนล่ะ
อันนี้คือเซ็ง พี่พุทธเอ้ย
เออ ส่วน
เออน้องโซน
อันนี้ผมแม่นจริงนะ
เฮ้ยน้องเป็นนักกีฬานะเว้ยแบดมินตัน
แต่ไม่ใช่บาสแหละ
แต่ไม่ใช่บาส
รู้แล้ว
ยังไม่เข้าลูกกันนั้นไงเข้าอะไรนะที่เก็บก่อน
ยิ้มไม่ใครนะ
เอ้ยยิ้มให้ใคร
ยิ้มไม่เฟียสหรอ
เอ้ยเสีย
ไหนยิ้มให้ใครยิ้มยังไง
อุ้ยเสียงหัวเราะ
เฟียสหรือเปล่า
น้อง
อ่าทีนี้โอเคจังหวะได้แล้วเหลือแค่ตอนจับตอนจับมันสั้น
โอ้โหหุ่นดีจังเลยวะ
เออ
ตึงเจ้วมากจะบอกว่านี่ครั้งแรกครั้งแรกที่เห็นสายฝน
อีน้องจริง
ก็คือตื่นเต้นแล้วอีกอย่างหนึ่งอันนี้คือถ่ายได้แค่ take เดียวเพราะงั้นเสื้อผ้ามันจะแบบเปียกพอเปียกปุ๊บมันก็จะไม่คอนก็คือเราก็ซ้อมกันแบบยังไม่มีฝนก่อนแล้วเขาบอกว่าน้ำมันก็จะแบบหมดอย่างนั้นอ่ะเดี๋ยวต้องรอรอดูว่า
ๆโอ้ยหลงรักเฟียสอะ
เห็นว่าโอเคนะที่ชอบ
หลงรักเฟิร์สเฟิร์สอะเฟียสอะ
อ่ะไปน้ำก่อนไปน้ำก่อน
เทคเดียวฝนตกจริงเหรอ
เสียงผู้
อ๋อ
เหรอ
อ่ะหมดแล้ว
ตกแล้วอ่ามันถ่ายได้ครั้งเดียวด้วย
เปียกมาหนึ่ง แล้วดูมันมีถึง
เออ
โอ้โหใช่เสยผมข้างหลังนั้น
เออมองข้ามไปเลยอันเนี้ยไอ้
เปียก
ผมเปียกยังหล่อ
เออ
อะไรเนี่ย
ไม่ใช่ละ
ใช่เป็นซีนใหญ่มากแล้วก็เราไม่ได้มีโอกาสที่จะเล่นหลาย take มากเพราะว่าน้ำมีจำนวนจำกัดรวมถึงกับว่าไอตัวที่เราต้องเปียกเนี่ยต้องเปียกในแค่ take เดียวอะไรเงี้ย
แต่ก่อนหน้านั้นมันจะมีการซ้อมแบบซ้อมหลายรอบมากเพื่อแบบเอาให้ชัวร์ take เดียวผ่าน
ดีทุกอย่าง
เยอะนะผมว่ามันสิบยี่สิบประมาณเนี้ยแถวๆเนี้ยก็แบบปรับมุมว่าเอ๊ะเอาไงให้มันชัวร์อย่างเงี้ยพี่พี่เมย์พี่ผู้กำกับเนี้ยเขาก็มาดูแล้วก็แบบมาจัดท่าให้
ผมว่าการที่มีฝนเนี่ยมันทำให้รู้สึกว่ามันบิวอารมณ์ไม่
จบเลย
ผมอุตส่าห์ปูมาซะดีรู้สึกว่ามันทำอารมณ์ได้ดีดีขึ้นไปอีกนะแบบว่ามันเหมือนกับว่าพอฝนตกปุ๊บเราตัดเสียงรอบข้างออกก็ ซีนนี้อยากให้ทุกคนได้ดูจริงๆครับ
ก็เหมือนกันครับรู้สึกว่าพอเวลาได้ยินเสียงฝนเรารู้สึกเศร้าอยู่แล้วมันก็เลยเหมือนกับช่วยช่วยส่งอย่างที่จาบอกฝนเสียงฝนอะไรเงี้ยมันช่วยส่ง
ครับก็ไปก่อนนะครับฝากด้วยครับ Don't Say No อี พี ที่สามครับ
โอเค
จ้า
ชัดเจนครับ
โอเค
แต่ว่า
อย่างละเล็กละน้อยพูดถึงเบื้องหลังสาม อี พี นั่นก่อน
อ่า
โอเค จ้ะ เป็นไงบ้างสาม อี พี ที่ผ่านมา เรื่องแรก
อืมเห็นความน่ารักของทั้งสองคนอะทำให้หลงรักมากขึ้นเลยอะแบบ
เออ รักเฟียสอะ
เออมันแบบ
แรกๆดูในจอเฟียสยังดูเหมือน มีเรื่องอะไรอยู่อย่างเงี้ยตลอดแต่พอมาดู
อ่า
อืม
เบื้องหลังนางน่ารักนางโซนออกไป
แม่น
มันช่างเป็นคู่ที่เหมาะกันนะเออเนาะ
เล่นได้แบบน่ารักอะเออ
เป็นไงคะทุกคน
เราดูแล้วเราเคิร์มเลยอะเนาะ
เราขายให้เพื่อน
เออ
ชอบอ่ะ
เราสำเร็จนะคะ
หนักหนักกว่าคนขายอีก
เป็นไงคะทุกคนเราขายให้เพื่อนเราสำเร็จแล้วนะคะ
เบื้องหลังมันน่ารักอะเนาะ
น่ารัก
ดูแล้วเคิร์มตามคืออยากดูอีกเรื่อยๆอะ
เฮ้ย สำหรับเอาแห๋มแล้ววันนี้ไปแล้วนะคะขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย